ถึงเชี่ยวไทร ใจเต้นเห็นน้ำเชี่ยว เรือแล่นเลี้ยวลัดไปไวนักหนา มองบ้านคนบนฝั่งเห็นหลังคา ข้างฝั่งขวามีราว 19 เรือน จากนิราศพนมนะครับ วันนี้ Lung-Pho-Or จะพาพวกเรามาชมบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ มาเที่ยวบนสะพานที่เขาสร้างใหม่ เชื่อมสองตำบล คือตำบลพังกาญจน์ แล้วก็ตำบลคลองชะอุ่น ข้ามคลองศก ซึ่งเป็นแม่น้ำสายโลหิตของชาวอำเภอพนมนะครับ ซึ่งตรงนี้เรียกว่าบ้านเชี่ยวไทร เป็นสะพานสร้างใหม่นะครับ โดยกรมทางหลวงชนบทนะครับ ทางหลวงชนบท ซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยข้ามคลองศกนะครับ เชื่อมหมู่ที่ 1 ตำบลคลองชะอุ่น กับหมู่ที่ 5 ตำบลพังกาญจน์ อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งเสร็จสมบูรณ์ให้บริการ ทำให้ชาวบ้านชาวช่อง ผู้สัญจรไปมานักท่องเที่ยวเนี่ยสะดวกนะครับ สะดวก ร่นระยะทางด้วย เพราะว่าถ้าไปตามระยะทางปกติเนี่ยของทางหลวงแผ่นดินเนี่ยจะต้องไปเลี้ยวที่ไกลมากนะครับ ตรงนี้เป็นทางลัด ถ้าคนจะมาจากจังหวัดกระบี่ มาจากพังงา หรือว่านักท่องเที่ยวนี่เลี้ยวฝับเดียวนะ ร่นระยะทางนะ จะไปเขาสกจะไปอะไรเนี่ยครับ สะพานดังกล่าวเนี่ยมีความยาว 340 เมตรนะครับ กว้าง 9 เมตรนะ ไม่มีทางเท้านะ เป็นผิวคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ สองช่องจราจรนะ สองช่องจราจร ซึ่ง สะพานเขาเรียกว่าสะพานเชี่ยวไทรนะครับสะพานเชี่ยวไทรซึ่งตรงนี้ เป็นบ้านเชี่ยวไทรซึ่งอย่างที่ Lung-Pho-Or ได้อ่าน ร้อยกรองเมื่อกี้ที่ท่านเจ้าคุณเกต ท่านได้ประพันธ์ไว้เป็นนิราศพนมที่กล่าวถึงเชี่ยวไทรไว้สั้นๆนะครับ ดู ทิวทัศน์งดงามนะครับ ซึ่ง สะพานนี้ทำให้ ประชาชนทั้งสองตำบลและก็คนที่สัญจรไปมาเนี่ย ได้เดินทางคล่องนะครับแล้วก็ขนส่ง พืชผลทางการเกษตรเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะและปลอดภัยด้วยนะครับ ลดค่าใช้จ่ายนะลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ที่สำคัญคืออำนวยความสะดวกนะ อำนวยความสะดวก แก่คนต่างๆนะครับคนที่ผ่านไปผ่านมาได้ใช้บริการ ซึ่ง ตรงนี้นะครับ อันนี้คือใต้สะพาน ถ้าเรายืนที่สะพานเนี่ยจะเห็นวิวทิวทัศน์ นี่ก็คือคลองศกนะครับคลองศก มองจากบนสะพาน นะสมัย Lung-Pho-Or เด็กๆเนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนพนมนะชั้นประถมปลาย ก็ที่อยู่ของโรงเรียนวัดพนมปัจจุบันนะครับแต่เมื่อก่อนเป็นโรงเรียนพนม นะ โรงเรียน Lung-Pho-Or ได้มาเรียนโรงเรียนพนม ทีนี้ปู่เนตร นะเป็นครูใหญ่อยู่สมัยนั้น นะ พอพักเที่ยง Lung-Pho-Or กับเพื่อนๆเนี่ยที่อยู่ชั้นป .5 ป .6 เนี่ย ก็เดินมาข้ามเนี่ยข้ามคลองเนี่ยข้ามคลองศกที่บ้านเชี่ยวไทรเนี่ยข้ามไปที่โรงเรียน บ้านคลองชะอุ่น นะครับ ข้ามไปเล่นไปอะไรกับพรรคพวกซึ่งตอนนั้นบ้านโรงเรียนบ้านคลองชะอุ่นเนี่ยก็ มีลุง ของปู่เนตรเป็นครูใหญ่อยู่นะคุณตาเวง นะคุณตาเวงพิทักษ์เตน ซึ่ง Lung-Pho เด็กๆก็ข้ามไปเกือบทุกวันแหละนะครับไปเล่นกับพรรคพวกเพราะฉะนั้น เด็กโรงเรียนพนมเนี่ย จะรู้จัก นะครับ กับเด็กโรงเรียนคลองชะอุ่นนี่ พอสมควรเพราะว่ามันไม่ได้ไกลนะครับเดินจากโรงเรียนพนมซึ่งเป็นที่อยู่โรงเรียนวัดพนมปัจจุบัน นี้ Lung-Pho ก็พาพวกเรา มาดูสะพานใหม่กัน นะเมื่อก่อนในข้ามลำบากมากนะฮะ นี่ ข้างล่างนะเป็นเหนือน้ำเนี่ยเป็นทางเดินเก่านะครับเป็นทางข้ามเก่าซึ่งสมัย Lung-Pho เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางสารเนี่ย เคยขี่รถ จักรยานวิบากจักรยานยนต์วิบากนะรถเครื่องวิบากกันแหละ นะเขาก็เลิก เขาไม่ค่อยใช้ทางแล้วรถ ทีหลังนี่ตลิ่งมันสูง Lung-Pho กลัวเสียเวลานะข้ามขี่รถเครื่องข้ามไปทางนี้แหละ รถมันก็หงายหลังนะ สรุปแล้วก็คือเปียกหมด นะจุดประสงค์ก็คือจะข้ามไปที่โรงเรียนบ้านคลองชะอุ่นนั่นแหละ สุดท้ายก็ต้องกลับบ้านนะเพราะว่าตลิ่งมันสูง นะหลังๆนี่โดนน้ำโดนอะไรเนี่ย มันข้ามลำบากนะครับ ข้ามลำบากทีนี้คนก็ต้องอ้อมไปไกล อันนี้ก็สะดวกจริงๆและดูนะ ภูเขาที่เห็นอยู่ข้างหน้านะก็คือทิวเขาพนม นะทิวเขาพนม ซึ่ง บ้านเชี่ยวไทรคลองชะอุ่นเนี่ยนะครับ เป็นเขตที่อำเภอพนมเนี่ยแรกตั้ง ใหม่ๆเนี่ยก็จะมาตั้งอยู่ ที่ตำบลคลองชะอุ่นนี่แหละนะครับ ที่คลองชะอุ่นเนี่ย นะเป็นกิ่ง อำเภอคลองชะอุ่นนะ ซึ่งการจุดประสงค์การตั้งสมัยก่อนเนี่ยก็บอกว่าเป็นป่าดงทงทึบ นะฮะมีผู้ร้ายชุกชุมมาก มีโจรผู้ร้ายชุกชุม ทางราชการก็เลย มาตั้งเป็นกิ่งอำเภอเพื่อส่งเจ้าหน้าที่มาปราบ นะปราบโจร นะเขาว่านะลุงปอไม่เกิดทันหรอกนะนั่นที่เห็นก็คือนี่ข้างเหนือสะพานขึ้นไป นะครับ ซึ่งสวยนะ มาตอนเย็นๆเนี่ย แต่ระมัดระวังนิดหนึ่ง เพราะตอนนี้คนนิยมใช้ทางลัดเนี่ยเพราะระยะทางแล้วก็สะดวกด้วยเนี่ย รถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะแยะ เราก็ต้องระวัง เพราะไม่มีทางเท้าด้วยสะพานนี้นะครับนั่นเขาพนมนะครับ เขาพนมก็เริ่มต้นจากตรงนี้หัวเขาเนี่ยนะครับ แล้วก็ยาวเหยียดไปนะครับ ยาวเหยียดไป ซึ่ง บรรยากาศนี่สวยงามนะครับสวยงาม นี่ก็คือหน้าแล้งนะครับ เราก็เลยได้เห็นว่าน้ำมันลงเยอะมีหาดมีอะไรเยอะนะครับ ฝั่งนั้นก็คือฝั่งที่เห็นไปข้างหน้าก็คือฝั่งตำบลคลองชะอุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเทศบาลไปแล้วนะครับ เทศบาลตำบลไปแล้ว ซึ่งนี่ก็ฝั่งใต้นะครับฝั่งใต้ ใต้สะพานนะครับใต้สะพาน ซึ่ง แต่ลุงพอเดินข้ามมาจากฝั่งวัดพนม หรือฝั่งโรงเรียนวัดพนมนะครับ ซึ่งติดตำบลพังการนะติดตำบลพังการ ซึ่งที่ลุงพอบอกว่าข้ามสะพานสองตำบลเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วผู้ใช้ประโยชน์นี่ก็ไม่ใช่เฉพาะที่จะเป็นชาวบ้านสองตำบลนี้นะครับ ชาวบ้านทั่วไป ในประเทศไทยเนี่ยก็ใช้กันนะครับ ใช้กัน ในการอำนวยความสะดวกลุงปอก็พาพวกเรามาชมวิวทิวทัศน์กันแล้วกันนะครับ แล้วคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผ.อ. ก็พยายามจะทำคลิปให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆ นะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือ Subscribe YouTube ช่องลุงผ.อ. ให้ลุงผ.อ. ด้วยนะครับ สวัสดีครับ